คุณแม่คะ เอาแบบว่าหนูไม่รู้เรื่องเลย คนฟังงงๆทำไมต้องสร้าง อาคารธรรมาสมโปรเจกต์นี้ของท่านมันคืออะไรยังไงมันแบบธรรมะตรงไหนยังไงคะ
วิธีการคิดของเราเนี่ยมันก็คือถ้าจะใช้อะไร ก็ค่อยสร้างสิ่งนั้นเราจะไม่สร้างสิ่งที่จะ ทำให้มันล้างอ่ะ ไม่สร้างสิ่งที่จะต้องไปหาคนมาใช้อ่ะ คือถ้าจะใช้อะไรก็สร้างตามพุทธประสงค์ด้วยนะคะอันนี้ขอย้ำพุทธประสงค์บอกว่าถ้าสิ่งนั้นสร้างขึ้นมาแล้วส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมสิ่งนั้นเป็นพุทธประสงค์ คุณแม่ก็ใช้นโยบายอันนี้กับหัวใจโพธิสัตว์ที่เป็นศิลปินที่อยู่รายล้อม ว่าถ้าจะสร้างอะไรสิ่งนั้นต้องช่วยให้คนบรรลุธรรม ธรรมาสมจึงเป็นอาคารหลังที่เราจะสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเป้าหมายคือการบรรลุธรรมเราทำงานตั้งแต่เด็ก คนท้องมาปฏิบัติอยู่ได้ยังไงคนแก่มาปฏิบัติอยู่ได้ยังไงเอาตั้งแต่ท้องกันนะฮะคนท้องอยู่ได้ยังไง ปฐมวัยอยู่ได้ยังไงวัยรุ่นอยู่ได้ยังไงเนี่ยเราก็เริ่มคิดดีไซน์
งั้นธรรมาสมคืออาสมที่มีธรรมะ
คืออาสมของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ๋อค่ะ
สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คนบรรลุธรรม
โอ้อันนั้นคือ concept ใหญ่แต่คุณแม่ถ้าหนูแบบว่าย่อยตามภาษาบ้านๆถ้าเข้าใจผิดคุณแม่บอกนะคะ
จ้ะ อาจารย์ ได้
เป็นตึกที่สร้างขึ้นมานะคะสำหรับให้ทุกคนเลยตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแก่งอมป่วยปางตายเนี่ยนะคะได้มาอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีวิถีชีวิตที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรม
จ้ะ ใช่
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.